Samsung กำลังเตรียมกระตุ้นการเติบโตของตลาดสมาร์ทโฟน พับจอได้ให้กลายเป็นอุปกรณ์ที่ผู้ใช้ทั่วไป สามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น โดยเปิดตัวเครื่องใหม่ๆ ที่มีความบางลง และมีระบบที่ชาญฉลาดมากขึ้น และเป็นข่าวดีสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการอุปกรณ์ที่สะดวกและสมัยใหม่ แต่ถึงกระนั้นยังมีความสงสัยเกี่ยวกับราคาและการเผยแพร่ของเครื่องใหม่ๆนี้ Samsung Galaxy Z Flip8 การเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจ Samsung Galaxy Z Flip8 จะมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจ โดยเครื่องใหม่นี้จะมีความบางลงประมาณ 30%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าคือ Galaxy Z Flip7 โดยเมื่อพับจอเข้าหากัน จะมีความบางเพียง 9.5 มิลลิเมตร และเมื่อกางหน้าจอออกจากกันก็ยังคงอยู่ที่ 6.9 มิลลิเมตร ซึ่งจะทำให้เครื่องเป็นอุปกรณ์ที่สะดวก และสะดวกสบายในการพกพา แต่ถึงกระนั้นยังไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับ Galaxy Z Flip8 F หรือเวอร์ชันราคาประหยัดแต่ก็เป็นข้อสงสัย ที่น่าสนใจว่า Samsung จะมีการเผยแพร่หรือไม่ Galaxy Z Fold 8 การปรับปรุงและการเติบโต สำหรับ Galaxy Z Fold 8 ก็จะมีการปรับปรุงและการเติบโตที่น่าสนใจ ซึ่งคาดว่าจะมาพร้อมดีไซน์และสเปคที่ใกล้เคียงกับ Galaxy Z Fold 7 แต่จะมีการปรับปรุงให้มีแผงหน้าจอ AMOLED ที่มีความสว่างมากขึ้น และปรับปรุงการรองรับการทำงานร่วมกับปากกา S Pen ให้มีประสิทธิภาพและความลื่นไหลมากขึ้น Galaxy Z TriFold การเปิดตัวสมาร์ทโฟนพับจอ 3 ทบรุ่นแรกของ Samsung นอกจาก Galaxy Z Fold 8 และ Galaxy Z Flip 8 แล้ว Samsung ยังมีแผนเปิดตัวสมาร์ทโฟนพับจอ 3 ทบรุ่นแรกของแบรนด์นั่นคือ Galaxy Z TriFold ในปี 2026 โดยมีรายละเอียดสเปคดังนี้ ติดตั้งชิปเซ็ต Snapdragon ของ Qualcomm ซึ่งอาจเป็น Snapdragon 8 Elite 4.32 GHz หรือ Snapdragon 8 Elite Gen 5 4.61 GHz ติดตั้งแผงหน้าจอ AMOLED ขนาด 10 นิ้วความสว่าง 1,600 นิตส์ กล้องหลักความละเอียด 200 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ความจุ 5,437 mAh ความบางของตัวเครื่องเมื่อพับจอ 3 ทบเข้าหากันขนาด 3.9 มิลลิเมตร ความบางของตัวเครื่องเมื่อกางหน้าจอออกจากกันขนาด 4.2 มิลลิเมตร Samsung จะวางจำหน่าย Galaxy Z TriFold ชุดแรกแบบจำนวนจำกัดประมาณ 20,000 30,000 เครื่องในประเทศเกาหลีใต้ และบางประเทศในเอเชียก่อน เป็นลำดับแรก แต่ถึงกระนั้นยังมีคำถามที่อยู่ในสายตาว่าสมาร์ทโฟนพับจอได้จะกลายเป็นอุปกรณ์ที่ผู้ใช้ทั่วไป สามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น หรือเป็นอุปกรณ์ที่ยังคงเป็นเครื่องใหม่ และแฟชั่นเท่านั้น และสำหรับราคาและการเผยแพร่ของเครื่องใหม่ๆนี้จะมีการเผยแพร่ในระดับไหน ทำไม Samsung ต้องการผลักดันให้สมาร์ทโฟนพับจอได้กลายเป็นอุปกรณ์ที่ผู้ใช้ทั่วไป สามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ทำไมถึงต้องมีการปรับปรุง และการเติบโตในเครื่องใหม่ๆนี้ คำตอบจะอยู่ในความคิดของแต่ละคน และความคิดเห็นนี้ก็อาจเป็นสิ่งที่น่าสนใจ และเป็นประเด็นการพูดคุยในอนาคต